สวัสดีครับ วันนี้น้องชีตากับพ่อสิงห์มารีวิวอะไรครับ ขนมอะไรนี่
มันเจอ
เออ ขนมบิ๊กก้าเซอร์ไพรส์ AVENGER นะครับ ซื้อมาซองละสิบบาทที่ไหนครับเซเว่นนั่นเองนะครับ วันนี้น้องชีตาก็แกะหมดแล้วนะครับ นี่นี่ได้มาแบบนี้นะครับ ทั้งหมดกี่ตัวแปดตัวน้องชีตาซื้อมาแปดถุงนะครับถุงละสิบบาท
อันเวนเดอร์
ไหนมีมีตัวชื่ออะไรบ้าง
เวนเดอร์
ไหนตัวนี้ใช่ไหม Black Panther ใช่ไหมให้เพื่อนๆดูใช่ Black Panther ไหม
ใช่
อ่าอ่าตัวต่อไป ตัวนี้ชื่ออะไร
ตัว เดือคะ
The Hulk นี่ The Hulk นะน้องชีตาอ่ะตัวต่อไปชื่ออะไร
แอนแมน
Ant-Man ใช่ไหม Ant-Man โอ้โหอ่ะตัวตัวต่อไปอะไร
ทอ
ไหนทอใช่ไหม ทอหูน้องชีตาทายถูกหมดเลยอ่ะตัวต่อไปอะไร อันนี้ฮักไปแล้วอ่ะอ่ะตัวตัวไหนเอาดูแล้วเป็นอย่างนี้ อ่ะอันนี้ Ant-Man
ไม่ใช่
อันอันนี้ชื่อ
จับนางมา
มาเวลอาชีตันนั่งลงก่อนอ่ะ
ใช่
อ่ะแล้วตัวต่อไป ชื่ออะไร
ออกเกอร์เวน
Doctor Strange นี่เห็นไหม
ถ้าล็อกเก็ตไม่มีเหรอล็อกเก็ต
อ่ะ Rocket ไม่มีมั้งอ่ะตัวนี้ชื่ออะไร
ไอดอลแมน
โอ้ชีตารู้จักด้วยอันนั้นแมน แล้วตัวนี้ชื่ออะไร
อเมริกา
นี่กัปตันอเมริกานะครับครบยัง
ครบแล้ว
โอ้ยน้องชีตาทายถูกหมดเลยใช่ไหม ฮะ ไหนตัวไหนตัวนี้ชื่ออะไร
แพนเตอร์
Black Panther โอ้ยครบหมดแล้ว
อันนี้ ไอรอนแมน
อืม อ่าโอเค
ตอนนี้
ขนมอร่อยไหม
ขนมอร่อยไหมนี่นี่นะขนมจะเป็นแบบนี้นะแกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นี่ให้เพื่อนๆดูนะอร่อยมากเป็นขนมช็อกโกแลตนะครับอ่าอ่าแล้วน้องน้องชีตามีขนมอะไรอีกอย่างหนึ่งนี่คืออันนี้นี่น้องชีตาแกะมาแล้วดูสิเห็นไหมเป็นตาปั๊มนะครับแบบ spinner ด้วยนี่ ไหนน้องชีตานี่จะเป็นอย่างนี้แกะแล้วจะข้างในจะเป็นของเล่นอย่างนี้นะครับนี่แล้วแล้วเวลาปั๊มจะเป็นยังไงนี่ดู นี่จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อืม
แล้วตอนปั๊มมันก็จะสามารถนี่เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าได้ด้วย เห็นนะ
ป๊าป๊าตรงนี้ค่ะป๊าป๊าตรงนี้ค่ะ
นี่นะ เนี่ย
ป๊าป๊าดูตรงนี้ค่ะมัน
ปั๊บ อ๋อมันใส่ได้ลูก
ใส่ได้
นี่อันนี้นะครับเปลี่ยนแบบเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะครับมีหลายตัวอ่า อ่าโอเค วันนี้น้องชีตาก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับโอเคบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ใคร
บ๊ายบาย ให้ชีตาด้วยครับ
อืมโอเคบ๊ายบายครับอ่าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย อ่า